เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ หลังนี้บรรยากาศดีทำเลดีนะครับ บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดตารางวาครับ พร้อมโอนพร้อมเข้าอยู่ได้เลย เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวตกแต่งเรียบร้อยครับ ตัวบ้านมีสามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำครับ มีห้องโถง มีห้องครัว มีพื้นที่ใช้สอยรอบบ้านกว้างๆนะครับ น้ำพร้อมไฟพร้อม มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ เข้าอยู่ได้เลยครับ มีสวนหย่อมบริเวณบ้านนะครับ มีพื้นที่ไว้ปลูกพืชผักสวนครัวครับ ปลูกต้นไม้ ปลูกผลไม้ไว้ทานครับ ในบ้านก็มีมะม่วง มะนาว มะพร้าว มะม่วงแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีต้นไม้อื่นๆอีกเยอะครับ มีเพื่อนบ้านการเดินทางสะดวกสบายนะครับ มีรถประจำทางวิ่งผ่านทุก สิบห้า นาทีเลยนะครับ ก็ผ่านหน้าปากซอยนะครับ ไม่ได้ผ่านหน้าบ้านหลังนี้นะครับ บรรยากาศก็ตามนี้ครับ บรรยากาศต่างจังหวัดฟินๆครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้หน่อยนะครับ หลังนี้ก็สวยๆอีกหลังนึงนะครับ อยู่ใกล้กับโรงเรียนอุดรทิพย์นะครับ จังหวัดอุดรนะครับ เนี่ยไม่ไกลตัวเมืองครับ ห่างจากตัวเมืองแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเอง การเดินทางก็สะดวกสบาย มีเพื่อนบ้าน ใกล้ตลาด ใกล้ร้านค้าครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ก็ติดต่อกันโดยตรงได้เลย ไม่ผ่านคนกลางไม่ต้องผ่านนายหน้าครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ภายในตัวบ้านก็สวยพร้อมอยู่ตามนี้ครับ สะอาดไม่แตกร้าวไม่ทรุดโทรมนะครับ เดินทางถึงตัวเมืองแค่เก้านาทีเมตรนะครับแผนที่คร่าวๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ